マジでジャパン X。
อรุณสวัสดิ์นะคะเพื่อนๆ
อรุณสวัสดิ์ครับ
เดี๋ยวเช้านี้เราเที่ยวกันต่อเลย
ครับผมเมื่อคืนนี้นะฮะหลังจากจบเกมเบสบอลนะครับพวกเราก็เดินทางที่ชินจูกุนะฮะมาอยู่โรงแรมที่ใกล้มากเดินจากตรงนั้นมาถึงตรงนี้
ใช่ อืม
ถึงเลยทั้งใกล้ทั้งสะดวกนะครับที่โรงแรมว่าชินจูกุปรินซ์ครับ
ใช่แล้วค่ะ โรงแรมนี้นะเขามีให้เลือกนะ ตั้งแต่ห้องเดี่ยว ห้องคู่ ห้อง3คน ห้องครอบครัว โอ้โห เยอะแยะมากมายเลย เพื่อนๆ สามารถเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็เลือกได้เลย แต่ว่าต้องจองมาก่อนล่วงหน้านะ เพราะว่าโรงแรมนี้นะ location ดีมาก ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟ ตรงนี้เป็นที่ช้อปปิ้งโอ้โหสะดวก
ครับ คือต้องจองก่อนใช่ไหม
ต้องจองก่อน และเดี๋ยวเช้านี้นะคะ เราก็จะออกจากโรงแรมแล้วก็เดินกลับไปที่สถานี เพื่อไปขึ้นสาย
ครับ
seibu line เหมือนเดิม
seibu line ตามให้อย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> แน่นอนวันนี้ยังคงใช้สาย seibu line ได้เหมือนเดิมเลย
ไป
โอเค ไป มาถึงที่สถานีรถไฟกันนะคะ
ครับ
วันนี้เนี่ยเราจะได้ใช้ตัวนี้แล้วนี่เซบูเรียวพาสที่เราซื้อมาตั้งแต่วันแรก เดี๋ยวเราจะได้ใช้แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวแถวคาวาโกเอะวันนี้เราจะใช้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อตัว
ครับ
Limited Express คู่ไปด้วย
ได้
เพื่อจะได้เร็วขึ้นจะได้ไปถึงนั่นเร็วขึ้น
โอ้
นะโอเคไปซื้อเลย
มาทางด่วนอีกแล้ว
ตรงนี้ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาอยู่ที่สถานีฮงคาวาโกเอะเรียบร้อยแล้ว
ครับ
จุดที่เราจะเที่ยวกันในวันนี้นะคะ ก็จะเที่ยวในแถบบริเวณคาวาโกเอะนั่นแหละ
แล้วการเดินทางเราทำยังไงครับวันนี้
โอ้โหตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าสถานีรถไฟแล้ว แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากรถไฟเนี่ยไปขึ้นเป็นสาย loop bus มั่ง
ครับ
ก็จะเป็นรถบัสที่เป็นรถบัสท้องถิ่นที่เขาวิ่งอยู่แถวนี้แหละ อยู่ตรงนี้เลยออกมานะหน้าสถานีเลี้ยวซ้าย
จ้ะ
เดินตรงไปแล้วก็ไปรอบัส number 2
ได้เลยครับ
เดินมานะเพื่อนๆ มันจะผ่านตรงซ้ายมือเนี่ยเป็นห้างเปเป้
อือหือ
เดินมานะคะ ผ่านหน้าห้างมาก็จะไปนี่เลย ป้ายตรงที่เขียนว่า E2 ตรงนี้
ครับ
นี่เดินเข้ามานะคะเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นลูปบัสเห็นป่ะรถเขาจะออกแนวโบราณโบราณหน่อย
ครับ อืมอืมอืม
มันจะมีสายสีส้มกับสายสีม่วงซึ่งแต่ละจุดเนี่ยแต่ละสายเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอ่ะเรายึดสีส้มเอาไว้ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้
ครับ อืม ได้เลย
E2 ยึดสีส้มแล้วก็ไปเรื่อยๆตามจุดที่เราอยากจะไปตรงนี้มันก็จะเป็นจุดท่องเที่ยว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วบนรถได้เลย
ใช่แล้วจริงๆเราซื้อตั๋วบนรถได้นี่ไงแต่ว่าวันนี้เราไม่ต้องซื้อแล้ว
อ่า ทำไมอ่ะ
เรามีบัตรอันนี้แล้วไง
เอาใช้ได้เหรอ
นี่ไงเซบุเรลพาสเห็นไหมเขาจะมีตัวอักษรที่เขียนว่าโคเอโดะเห็นปะ
ครับ
อันนี้ก็โคเอโดะเหมือนกัน
อ๋อใช้ได้เลย
ใช่สัญลักษณ์นี้เนี่ยเราสามารถที่จะโชว์บนรถได้เลยโชว์ให้คนขับดูที่แรกที่เราจะไปกันนะคะนี่อยู่
ครับ
E11 ตรงนี้ฮิกาวะชายเดี๋ยวเรานั่งไปเลยแป๊บ
อืม อ๋อแป๊บเดียวถึงนะ
ถึง ป๊าป๊าป๊าแป๊บถึง
<laughs> โอเค
นั่งรถบัสมานะคะก็มาถึงที่หน้าศาลเจ้านี่เลยศาลเจ้านี้มีชื่อว่าศาลเจ้าฮิกาวะ
ครับ ครับ
และที่ศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยนะคะก็เป็นศาลเจ้าที่มีความสำคัญแล้วก็คนในแถบเนี่ยคาวาโกเอะเขาก็เป็นที่เคารพนับถือเขาก็ชอบมาไหว้กันที่นี่เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่าข้างในมีอะไรเยอะแยะเลยไป
ครับ
อย่างแรกที่อยากจะแนะนำนะอันนี้น่ารักดี
อ่ะ
100 เยนนะนี่น้ากับพี่คนละอัน
เจ๊
ยอด
หยอด แล้วไงต่อ
แล้วก็หยิบกระดาษมา
ไหนอ๋อกระดาษอยู่ตรงนี้
คนละอัน กระดาษเนี่ยจะเป็นรูปตัวคนเห็นไหม
นี่ไง
เสร็จแล้วก็เอาไปลอยน้ำลอยน้ำให้ผ่านตัวเชือกตัวนี้ไป
ประต
นี่เห็นไหมถ้าเกิดว่าล่อตรงนี้ไปเนี่ยสิ่งที่ไม่ดีสิ่งชั่วร้ายเนี่ยมันก็จะออกไป
ู โอ้โหเจ๊งั้นขออีก500 เยนดิ ซื้อเพิ่มลอยไปเลยช่วงนี้เหมือนโดนของอะไรเนี่ยลอยให้พ้นหมดเลย
500นี่แกชั่วมากเลยนะ วิธีการนะเป่า3 ครั้ง
อืม
เสร็จแล้วเอามือลูบ
รูป
ลอย
ลอย
ลอยเลยค่อยๆลอย
อ้าวไปปื๊ด
ลอย แกลอยล่องมาล่องมา ลอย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 ลอ
อ้าวเฮ้ยเจ๊ ทำไมมีทางด่วนนะ
ย
เฮ้ยไม่ทางด่วนนะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงโอ้ทำไมของแกช้า
แหม
โอ้แบบไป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 
เฮ้ยไม่พ้นนะจมแล้ว มันจมแล้ว
โอ้โห
เรียบร้อยตายอยู่อย่างเงี้ย
ความชั่วสะสม
ดูดิเหลือแต่ขาข้างเดียวแล้วอ่ะอะไรวะ พี่โกงอ่ะโกงอีกแล้วโกงตลอดเลยอ่ะ
คนชั่ว
โอ้โหกล้าพูด
หลังจากปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีสิ่งชั่วร้ายออกไปแล้วเนี่ยโอ้โหตัวเบาหวิวเลยที่นี้นะใช่เราก็มาสักการะที่เมนฮอลกัน
โอ้ได้ฟังลึกเลย ครับ
ที่เมนฮอลแห่งนี้เนี่ยนะคะ เขาเนี่ยเวลามาเขาจะขอเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องความรักนี่แบบจะดีมากเลย
อืม ครับ
เพราะที่นี่นะเขาถือว่ามีเทพเนี่ยสถิตอยู่ชื่อว่าซูซานโนมิโกโตะ
ครับ
ตัวเขาภรรยาเขาลูกเขาแล้วก็พ่อแม่ของภรรยาเขาก็อยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกัน
โอ้โหอยู่เป็นครอบครัวใหญ่เลยเนี่ย
ใช่แล้วสถิตอยู่ที่นี่ด้วยเวลามาขอเรื่องครอบครัวก็ต้องดีมาขอเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ต้องดี
อืม โอเค
โอเคมา
มา ว่าทีเดียวได้5 องค์เลย
เริ่ม โยนเหรียญ
ฮึบ เฮ้ยเจ๊ อะไรอ่ะ
<laughs> น่ารักไหมล่ะ
มีคันเบ็ดด้วยอะไรอ่ะ
อันนี้นะเขาเป็นเหมือนกับเวลาที่เราไปตามวัดหรือว่าตามศาลเจ้าเขาก็จะมีที่เสี่ยงทาย
อ๋อเหมือนเซมซ
ใชี่แต่ว่าเซียมซีที่เนี่ยน่ารัก
อ่า
มีสองแบบ
โอเค
สีแดงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องทั่วๆไปหยิบมาปุ๊บก็จะมีเนี่ยใบเซียมซีใช่
อ๋อข้างใน ใช้นี่หยิบใช่ไหม
ใช่แต่สีเนี้ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรัก
โอเค เรามาดูสักหน่อยไหม
นี่คือแกถือเบ็ดนี่คือแกจะเอาแล้วใช่ไหม
เอาแน่ๆแล้วอยากรู้งานจะเป็นยังไง
เท่าไหร่เนี่ย300 เยน
หยอดเรียบร้อย
คนละอัน
มา
ได้แล้ว
มาเก็บก่อน หลังจากนี้เราต้อง
แกะเลย
โอเค
ดู ปึ๊บ
เจ๊ อ่านได้ไหมอ่านให้หน่อยดิ
ดวงดีพอสมควร
เอ้ย
เอาเรื่องสำคัญสำคัญความรัก
ความรัก
โอ้
เฮ้ย
Baby born good
ฮะ
ถ้าแกมีลูกแล้วจะดี
เอาจริงเหรอ
จริงเนี่ยเขาบอกแต่มีเมียเนี่ยไม่ต้องรีบแต่มีลูกอะดี
แล้วใครอยากมีลูกแบบไม่ต้องมีเมียได้ไหม
ก็เมียไม่ต้องรีบแต่งไงมีไปเรื่อยๆก่อนส่วนลูกเนี่ยมีก่อนเลย
มีเยอะๆอ๋อได้ลูกเยอะๆเมียเยอะๆดีดีดี ดี
ดวงดีดวงดีดวงดีของฉันบ้างของฉันตกเรื่องความรัก
โอ้โห
ความรักล้วนๆดี
เป็นไงดีไหม
เขาบอกว่าปีนี้ฉันจะได้แต่งงาน
แต่งงาน
เขาบอกว่าถ้าฉันเลือกคนแก่กว่าเนี่ยจะดีด้วยอ่ะ
โอ้โห
กลับไปตัดชุดเลย
แป๊บนึงจะเป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวเอาดีๆนะจะได้เลือกชุดตัวเองถูก
มัวแต่ไปดูดวง ยังไม่ได้มาเขียนป้ายขอพรเลย
อ่ะ
ที่นี่นะป้ายขอพรเยอะมาก สองอันบนอันนี้
อันนี้
จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสมมติว่าเวลาที่เราต้องการแข่งขันหรือว่าบิดงานอะไรชนะกับใครเนี่ยเราก็
อันนี้ อ่า
อันนี้เลย อันนี้เรื่องความรักมาคู่อันนี้เรื่อง
ความรัก
เด็กเกิด baby born baby baby อันนี้ของแก3แถว
ลูกๆเฮ้ย
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องการเรียน
ครับ
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องการงาน
อืม
อันนี้ก็ขับขี่ปลอดภัย
โอเค
เนี่ยเดี๋ยวไปซื้อตรงนี้แล้วก็ไปเขียนตรงนู้น
อ่ะ โอเค
เขียนตรงนู้นเสร็จแล้วเขาก็จะมีที่ห้อยใช่ป่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรง เนี่ยเดี๋ยวไปห้อยตรงนู้นเลย
โอเคเอาทุกอันเลย
พอเราเขียนเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาไปใส่นี่เลยในนี้
ไหน ไปแขวนเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็คือเข้าไปในอุโมงค์แล้วก็ไปแขวนเลยไหนแกดูของแกดิ
นี่
โอ้โหม้านี่เขาเป็นม้าธรรมดานี่แกยังโมม้าเป็นม้าลายอีกเหรอเนี่ย
<laughs> มาลายมีปีกด้วยเห็นป่ะโอ้โห
ไหนดูดิเขียนว่าอะไร เติมไหมเติมเรื่องลูกไหม
ไม่เอา
เฮ้ยมีลูกแล้วดีเติมให้
ไม่เอาความรักดีก็พอแล
เฮ้ย้นิดนึง
วเจ๊ อย่าเลย
ก่อนออกจากศาลเจ้านี้ไปนะคะมีเทคนิคอย่างหนึ่งอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาเช้าๆหน่อยเพราะว่าที่นี่นะพระท่านเนี่ยทุกเช้าเนี่ยเขาก็จะเก็บก้อนหินก้อนเล็กๆประมาณ20ก้อนเสร็จแล้วก็จะเอาไปอธิษฐานสวดมนต์ขอพรให้เรื่องเกี่ยวกับความรักเนี่ยสมหวัง
ครับ อืม ครับ อ๋อ
ทุกเช้าก็จะมีเด็กสาวอย่างเงี้ยเขาก็จะมาแบบที่อยากสมหวังเรื่องความรักเขาก็จะมาขอหินมาขอรับหินไป
อืม ได้คือวันละแค่20ก้อนเท่านั้น
ใช่แล้วแล้ววันเนี้ยฉันก็มาเช้าแล้วฉันก็เป็นเด็กสาวฉันก็สมควรได้
อืม อืม
เฮ้ย
นั
อาริกาโตโกไซ่มัส
น ริกาโต
อุ้ยดูสิได้แล้ว
เครื่องรางเกี่ยวกับความรัก สิ้นปีแต่งงานโอ้เข้ากันจริงๆเลย
<laughs> โอเคได้แล้วสมหวังทุกประการเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้แล้วก็โอเคเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันต่อ
อืม ครับ
ที่ต่อไปนะคะชื่อว่า Penny Candy Street
ที่น่าสนใจ
น่ารักเลยปะโอเคอาริกาโตโกไซมัส
ありがとうございます
ไป